สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ตอมอรีแอคนะครับผมวันนี้ตอมอจะมา รีแอค KAZZTalk และก็ KAZZ Behind the Scene ของนิ่งเฮีย The Series จ้า <laughs> ตอมอรีแอค ก็ฝากก่อนเลยนะครับผมวันนี้นะจ๊ะ วันนี้วันอาทิตย์แล้วนะครับผมสามทุ่มตรงนะครับผมมีนัดกับตอมอรีแอค X นิ่งเฮียนะครับผมแบบ live stream แบบสดๆเลยนะครับผมอย่าลืมเข้ามาดูกันนะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาทำการ React ของ KAZZ นะครับผมที่น้องๆได้มาทำการ talk ไว้แล้วก็ได้มาทำการถ่ายแบบไว้นะครับผมก็จะมาดู behind the scene ด้วยเนาะแต่คลิปแรกเราจะมาดูก่อนเลยก็คือ KAZZTalk นะครับผมที่ได้ลงไปก่อนหน้านี้ มาพูดคุยเอ่ยได้เอ่ยนะครับผมแต่พอจบคลิปนี้ปุ๊บ เราจะทำการดู KAZZ Behind the Scene ต่อเลยนะครับผม โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยจ้า <laughs> ตอมอรีแอค
รักเฮีย
รักเตอร์
ฮะ
รักยิม
รักคนข้าง
รักหนูนิวที่สุดในโลก
รักจริง ๆ นะ
น่าจุ๊บ
เอ้ย
อะไรอ่ะ เขาพูดอะไรกันอ่ะแก
ๆ สวัสดีครับ พวกเรา CUTIEPIE ปีเฮียหาซื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมุเยมมุเยมอย่าคิดว่าซาเล่าสายตานะ
สวัสดีครับ พวกเรา CUTIEPIE ปีเฮียหาซื่อ
คืออะไรครับ
โอเค สวัสดีครับ ผมแม็กซ์ครับผมเจอี้ยาเฉินชัดเดชา
เออ
เต็ม
สวัสดีครับ ผมนัทณัฐสิทธิ์รับบทเป็นคนเดียวครับ
ครับ สวัสดีครับซีพึกครับคีเรนหวังหรือว่าฮีเรนครับ
สวัสดีครับน้องนิวชวรินทร์รับบทเป็นหนูเกื้อกิรติครับ
เอ
สวัสดีครับผมยิมปริญญากรนะครับ
อ
รับบทเป็นสินเสมอนะครับ
สวัสดีครับ ผมติวเตอร์กรภัทรครับรับบทเป็นเหนือครับ
ครับผม
พูดถึงซีรีส์เรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อแบบว่าเรื่องราวเป็นยังไง
ซีรีส์เรื่องนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อหรือว่า CUTIEPIE Series นะครับก็เนื้อเรื่องจะเกี่ยวกับเด็ก สอง คนที่ถูกมั่นหมายกันตั้งแต่เด็กๆครับซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะพูดถึงมุมมองความรักในหลาย ๆ มุมด้วย อย่างเช่นมีการพูดถึงความรักแบบที่มี
อ่า
age gap ครับก็คือความรักต่างวัย
ต่างวัย
แล้วก็จะพูดถึงความรักแบบมิตรภาพด้วย
มิตรภาพระหว่างของเพื่อนนะครับ
ใช่
ใช่ครับผม
แล้ววันนี้มาถ่าย
ก็มีไม่ได้
KAZZ Magazine รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก่อนมาถ่ายก็คือตื่นเต้นมากๆครับ แล้วพอได้ถ่ายไปแล้วได้ดูรูปแบบต่างๆแล้วรู้สึกว่ารูปก็คือแบบดีสวยเท่แล้วก็แบบดูมีคุณภาพมากๆ
ใช่บอกเลยครับว่าไม่เคยขึ้นปกไหนพร้อมกัน หก คนมาก่อน นี่คือปกแรกของ
ว้าว
ในชีวิต
ไหนมีใครทำไปแล้วบ้าง
ครั้งแรกพวกเราหกคน
แบบหกคน หกคนใช่
นะครับผมก็ขอบคุณทาง KAZZ Magazine
ใช่ครับผม
KAZZTalk
เดี๋ยววันนี้พี่พี่ทีมงานจะมีเกมแบบมินิมอลมาให้เล่น
ครับ
คือว่าหนึ่งคำถามสามคำตอบคำถามแรกขนมปังกินกับอะไรอร่อยที่สุดคะแม็ก
เออเนยแยม แล้วก็เออหมูหยองครับ
เออ
ทำไหมครับอย่างนี้
ผมว่าต้องมีทำโทษหน่อยเถอะ
อ๋อทานใช่ไหม
หมูหยอง
หมูหยอง
เป็นสามอย่างที่กินบ่อยที่สุดครับ ถ้าคนข้างหลังป้อนอร่อยที่สุด
อ้าว
พูดดีครับพูดดี
ข้างหลังเอาข้างหลังข้างหลัง
อันนี้ข้างหลังข้างหลัง
ข้อต่อมานะ สามสิ่งแรกที่จะทำเมื่อง่วงนอน
เออ
นอน
เดี๋ยวแรก
ฝัน หลับ
นอนฝัน
หลับแต่ยังไม่ทันนอนเลยฝันนะ
นอน
อยู่นะแล้วเราฝันเลยเหรอ
อืม
ใช่ครับ
อ่ะต่อนะคำถามต่อมา
โดน
ใคร
เฮีย
สี่
นิ่งอะไรดีคะสี่
นี่ไง
เร็วเร็วเร็ว
นิ่ง นิ่งยากมาก
นิ่งเธอนิ่งฉันนิ่งคุณ อะไรวะ
อ่านิ่งอะไรนิ่งหนู
นิ่งเจ นิ่งอา นิ่งลุง
นิ่งๆหน่อยนะหนู
ยากจริง
โอ้ยยากนิ่งไม่นิ่งก็นิ่งหนู
ในสามสิบนิ่งหนู
อะไรอ่ะ
หนูไม่เล่นด้วยเลยอะไรหนูไม่เล่นด้วย
งงหนูงงอยู่
งงฉันก็งง
ถ้าหัวใจไม่ใช่
ยิ้ม
เป็นของใครคะยิม
ติวเตอร์โอ้โหรอบแรก
ทำไมช่วงนี้คู่นี้มันข้างรักกันนะ ฮะ มันอะไรขนาดนั้นเมื่อก่อนนี่ไม่เคยจะมองหน้าเขาอะเออ
เดี๋ยวนะเอาติวเตอร์มาก่อนพ่อแม่ด้วยปกติเขาจะแบบว่าพ่อแม่ติวเตอร์
เออ
ไม่เขาเรียกว่าคู่ชีวิตที่จะอยู่กับเราไปจนเอ้ยไม่
อะไรน่ะ พูดเองโป๊เองอ่ะ เออ
นี่นี่เราวางแผนการไกลไหม
เออ
ยังยังยังไม่ได้วางอยู่ในใจบ่อยเกินไป
เออ
ใจเป็นหมื่น
ล้านค
โดนแน่
ต่อมาถ้าน้ำขึ้นให้รีบตักแล้วถ้าเจอความรักให้ทำยังไงคะนุนิว
ให้เอ่อเก็บเข้ามาในใจให้เอ่อเ
<laughs>
อออะไรอ่ะ
ทำไมคู่ผมได้อะไรยากๆตลอดเลย
ยากอยู่นะเนี่ยความรักก็ต้องเก็บต้องรักษา แล้วก็ต้องดูแล
เออตอบดีตอบ
แต่ว่าแต่อาติวเตอร์เอาศอกไปคล้องเข่ายิมทำไมนะ
เตรียมใจไปแล้ว
เจอเสืออยู่ตรงหน้าจะทำยังไงคะนะ
เรียกคนมาช่วยหนีแล้วก็ร้องไห้ครับ
เออ เออนัดเก่ง
ถ้าเราร้องไห้เราจะรอดจากเสือไหม
รอดเพราะว่าเจอี้เขาจะมาปราบเสือให้เราครับผม
นี่ไอ้อี้โดนเสือกิน
ต่อมาตรงอะไรน่ารักที่สุดคะซี
ตรงหน้า
อ่ะตรงหน้า
ตรงหน้านี้ตรงหน้านี่ครับ
ตรงหน้าแต่เราหันหน้าตรงนี้
เออ
ผ่านไป
ตรงไหน
สามคำตอบเฮียเนาะ
ขอสามวิธีที่ทำให้คนข้างๆยิ้มหน่อยค่ะติวเตอร์
มนุษย์ต่างดาวดวงจันทร์ทะเล
ไม่ยิ้ม
เกี่ยวอะไรเนี่ย
ไม่เกี่ยวเลย
เออ
ยิ้มแล้วแพ้ไม่ยิ้มแล้วแพ้
ก็บอกว่าบีบแก้มแกล้งจิ้มจิ้ม
เคยบีบแก้มแล้วงุ้ยไง
อุ้ยเจ็บอ่ะ จำได้ป่ะทุกคนบีบโอ้เจ็บอ่ะแล้วก็หยิกคืนแล้วแบบถ้าฉันเป็นติวเตอร์ฉันก็จะไม่หยิกนะเพราะว่าหยิกแล้วนางไม่ชอบนะครับผม
ก็บีบแรงก็เจอ
ถ้ามีคนชมว่าเราน่ารักจะตอบกลับว่ายังไงคะยิม
อ่าครับชอบจังเลยครับผม
เราไม่ปฏิเสธเลยเหรอถ้าเกิดมีคนมาแบบชมว่าน่ารักแล้วเราแบบเฮ้ย
เออผมว่าแสดงว่าคนคนนั้นเขาให้คิดมาดีนะ
เออเออ
ถ้าเจอน้องมาร้องไห้อยู่จะทำยังไงบ้าง
โอ้ย
กอดโอ้ปอบเช็ดเช็ดพาไปล้างหน้า
เออห้าเลย
พาไปล้างหน้าด้วย
ถ้าเป็นเด็กๆอะไรอย่างนี้นะครับซื้อขนมให้ครับเด็กเกินสิบห้าก็ต้องคุยกันนะครับปลอบโอฮะแล้วก็อุ้มขี่คอขี่คอครับ
สิบห้าอุ้มได้
จะทำอย่างไรให้คนที่โกรธเราอยู่หายโกรธนะนะ
ง้อครับแล้วก็ถามว่าโกรธเพราะอะไรแล้วก็บอกรักครับ
เออ
เกมนี้มันยากอยู่นะครับ
ก็จะเข้าไปแบบเอาตัวไปใกล้ๆไปอ้อนๆก่อนครับผมแต่ถ้าสมมติว่าเขายังไม่
สมมติกันอยู่พี่แม็กพี่แม็ก
เพื่อค้นหา
บริสมมุติเหรอ
มันคืออะไรครับเพื่อที่เราจะได้ง้อตรงจุดครับผม
ขอท่าอ้อนคนข้างๆมาสามท่าค่ะ
ถ้า
เฮ้ย
ส่วนตัวแหละเฮียก็ดูดีใจเฮียก็ดูแบบปลื้มปีมนะจ๊ะ
ดีเลย
ชมหวาน
ทำไม
เออยังไม่ปล่อย
เหมือน
ก็อ้อนอยู่ไงครับ
ปล่อยสิ
โอ้โหจะเขาต้องตัดช่วงเลย
โอเคค่ะน้องๆคะเดี๋ยวพี่ทีมงานจะมีเกมมาให้น้องๆ
โอเคครับ
น่าหล่อชิบเป่งโว้ย
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมครับผม
ลุย
เอา
อยู่นี่ใส่เงินหรือเปล่า
กติกานะครับ category ที่รักครับผมกติกาการเล่นเกมนะฮะทีมงานจะมีคำหรือพยางค์มาให้แต่ละคนจะต้องต่อคำหรือพยางค์นั้นให้มีความหมายขึ้นมาห้ามซ้ำกันนะฮะมีเวลาคิดคำละสามวินาทีใครตอบไม่ได้หรือตอบซ้ำถือว่าแพ้ได้ทั้งหมดสี่รอบรวมคะแนนใครน้อยที่สุดก็จะมีบทลงโทษ
อันนี้เกมนี้มีบทโทษแล้วอ่ะ
ยิ้มแพ้แน่เลยว่ะติวเตอร์ติวเตอร์หาเรื่องอะไรติวเตอร์
ยาก
คำแรกคำว่า
ครับปะ
ปะ
ชด
อ่าประชดได้
ประเทศไทย
ประตู
ประดิษฐ์ปริญญากร
ประดอย
เอ่อประยุทธ์
ปลายางปลายาง
ประกอบ
ประปา
ประกรณ์
ฮะ
ประกรณ์คืออะไรก่อนประกรณ์คืออะไร
เหมือนวิศวกร
บาได้บาได้อะไรฮะบาได้
เขามีแต่ประชากรครับคุณผู้หญิง
เออ
อ่ะรอบแรกเราได้คนแพ้แล้วนั่นก็คือ
ยิ้ม
เยี่ยม
ยังจะอาย
โอ้โห
ไม่ไม่ถือว่าไม่ไม่ไม่ได้รวมคะแนนเหรอ
รอบแรกรอบแรก
รอบแรก
รอบสองก็อาจจะเราก็ได้ เออตื่นละตื่นละ
สาม
สัมภาษณ์
สัมภากร
สำคัญ
สำรวม
สำลี
สำเร็จ
สำเพ็ง
สำรวย
เฮ้ยไม่ใช่
สำรวย
ชอบชอบที่คนแบบนาลี
เออนัดแพ้
โอเคค่ะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
หน้ากาก
หน้าที่
น่ารัก
เฮ้ย
หน้าจุ๊บ
เอ้ย
เฮ้ย เอ้า
หน้าอร่อย
มันยากตรงไหน
พี่แม็ก
เดี๋ยวจบที่นัด
ครับ
เลิกมา รักเฮีย
รักเตอร์
รักยิม
รักคนข้าง
รักแท้ครับ
รักหนู
รักพ่อรักแม่ครับ
รักยายรักมนุษย์ต่างดาวรักเป็ดรักแรกพบครับรักแฟนคลับรักทุกคนรักไก่รักแมวรักน้องรักนะครับรักพริกหนุ่มหมาบ้านผมเองครับรักและจุ๊บจุ๊บ
รักที่
เอ้า
รักจังเลย
เออ
ๆ รักยม
รักแท้ดูแลไม่ได้
รักหนูนิวที่สุดในโลก
รักจริง ๆ นะ
เออ
รักนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อ
เออ
รัก CUTIEPIE
เออ
คนเดียว
รักตับไตไส้พุงครับ
รักพี่ออฟรักรักรักพี่ออฟ
เออ
เอ้า
อ้า
ไปสี่รอบคนที่เก่งที่สุด
นูนิวและติวเตอร์ค่ะ
เย้ อุ้ยเมนฉันก็เหนือเมนฉันนะแก เออไม่อยากจะอวด
หมดเรามาแข่งนัดชิงส่วนคนที่บอก
ใครตอบไม่ได้แพ้เลย
ก็คือก็คือแพ้
โอเค โอเค
คำนี้ที่เปิดให้ดูแล้วพร้อมนะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
กระถิน
กระเทียม
กระต่าย
กระทะ
กะทิ
กระรอก
กระ
กระบวย
เขามีแต่กระบวย
กระบวย
เออเอ้ยกระบวย กระบวย กระบวย ลูกกูกระบวย
คนแพ้แล้วนั่นก็คือ
มูยิม ติวเตอร์ ไม่ดูหน้าติวเตอร์เลยอ่ะมูยิมอ่ะ เอองอนงอน
ของเราวันนี้ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างแต่เรายังไม่ได้โดนบทลงโทษตอนนี้เดี๋ยวเราให้ฝากผลงานก่อน
แต่มูยิมแพ้นี่ก็คือ แอบแอบคิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่ามูยิมอาจจะแพ้เพราะว่ามูยิมเป็นคนต้องประมวลผลไง เป็นมนุษย์ loading loading is มูยิมเออ ก็ตามนั้นนะครับผม
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อทุกวันเสาร์เวลาสี่ทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint นะครับ สามารถดูย้อนหลังได้ทาง YouTube Mandee Channel นะครับห้าทุ่มครึ่งนะครับแบบ โฟร์ เค นะครับ ฝากด้วยทุกคนตั้งใจมากครับ เย้
โอเคค่ะแล้วบทลงโทษของผู้แพ้เกมใน category ที่รักของวันนี้ก็คือ
ก็คือ
เรามาเป็นคู่เราจะโดนลงโทษเดียว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวติวเตอร์ก็เคยโดนไปด้วย
เหงามาก
ได้เลย
ตัวเลือกให้อยากเลือกใครมาโดนบทลงโทษกับเรา
ไม่เหลือละผู้ยิ้มเว้ย ติวเตอร์
ก็ต้องเลือกติวเตอร์สี่คู่กันก็ต้องอยู่ด้วยกันช่วยกัน
ไม่เราเป็นห่วงคู่เรามาก
เออ
เราแบบ กลัวไง
เราก็พร้อมส่งคู่เราให้นาย
พี่แม็ก เย้
เปิดศึกกับสี่คนเดียวไม่พอแล้วเนี่ย
เออ
เปิดศึกสองคน
โอเคบทลงโทษของนายก็คือเห็นลูกโป่งที่ถืออยู่ในมือไม่เปิด
ชัวร์
อ่ะสองลูกเลย
ทำยังไงได้ให้มันแตก
ไม่โดน สองลูกเลยครับ
เดียว
ไม่ไม่ไม่
เฮ้ย
ยังยังไม่เริ่ม
เฮ้ย
ไม่เอาไปก่อน
ช่วยกันช่วยกัน
โดนด้วยกัน อันนี้คือเรียกมาโดน
ว้า พี่แม็กเก่งยิ้มมาก ยิ้มยิ้มลูกลูกใจอยู่ข้างลูกใจยิ้มยิ้มลูกข้างขวาสุริตใจอยู่ข้างซ้ายลูก คลิปต่อไปนะครับผมเป็น KAZZ Behind the Scene นะครับผมไปดูกันเลย
Daddy ก็น่ารักนะ Daddy Daddy กับมามีเหรอ
มันไม่มามีเหรอ
อ๋อ
อุ้ย
เอาละ
อะไรอ่ะ
เรียกว่าจะเรียกว่าที่รักซะอีก
อุ้ย เขาคุยอะไรกันอ่ะ
เรียกแบบนี้รู้สึกว่าแบบตัวเองดูแบบเซ็กซี่ขึ้น
คุณพี่ขาคุณพี่ขา
คุณพี่ขายวะ คุณพี่ขายวะ Cast X CUTIEPIE ซีนูนิว Max Max Nut ยิ้ม Tudor and Tutor เยี่ยม
โอ้ยหนัก
ก็ได้
อุ้ยแรง
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ซีพึกครับรับบทเป็นเฮเลนกิเลนหวังครับ
สวัสดีครับนุนิวชวลินครับรับบทเป็นหนูเกื้อกีรติครับ
สวัสดีครับผมแม็กกรทัศน์นะฮะจากนิ่งเฮียงหาว่าซื่อครับ
ครับผมส่วนผมนัทณัฐสิทธิ์ครับจากนิ่งเฮียก็หาว่าซื่อเหมือนกันครับ
ครับผมยิมปริยากรนะครับรับบทเป็นสินเสมอครับ
ครับผมติวเตอร์กรพัฒน์ครับผมรับบทเป็นเหนือครับ
โอ้ เสื้อแฝกอะไรขนาดนั้น
อยากเรียกเบฟ
ของผมก็น่าจะเรียกว่าหนูนิวเอาตัวแฉบดีกว่า
ตัวแฉบ
น่ารักนะ Daddy Daddy กับมามี
มันไม่มามีเหรอ
เอ้ย
อ่ะเอาละเออตอนนี้
จะเรียกว่าหนูฮะแล้วก็เจ้าตัวเล็กครับผม
พี่แม็กละกันครับผม
เรียกว่าจะเรียกว่าที่รักซะอีก
เอ้ย
อยากโดนเรียกว่าคุณพี่ขา
โยงให้ตัวเองอ่ะ
ของผมนะครับก็คือจะเป็นโอป้าเพราะรู้สึกว่าเหมือนเป็นคำว่าเฮียเหมือนกันก็เลยเรียกว่าโอป้า
เวลาโดนเรียกแบบนี้รู้สึกว่าแบบตัวเองดูแบบเซ็กซี่ขึ้น
โอเคคุณพี่ขาโอเคคุณพี่ขา
อ่ะ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใครๆเห็นเนี่ยมันก็จะดูดูว่าเออนัดจะเป็นตัวเล็กนัดก็จะแบบตัวตัวใหญ่หน่อย
คุณพี่ขาว่า
ตัวใหญ่
ผมชอบส่วนตัวด้วยครับ
โอเคงั้นพี่แม็กเป็นเจ้าตัวใหญ่ โอเคนะเป็นเจ้าตัวเล็ก
ได้ ครับผมเจ้าตัวเล็ก
พี่แม็กเพราะว่าเป็นชื่อที่แบบเรียกกันมาตั้งแต่เรารู้จักพี่แม็กครั้งแรกก็เรียกพี่แม็กตอนนี้ก็ก็เรียกพี่แม็กเหมือนเดิมแล้วกันครับ
ตัวแสบเพราะว่าแสบครับ <laughs> ตอนแรกจะเป็นเป็นเด็กที่เรียบร้อยพออยู่ได้ไปก็จะมีความแสบแบบน่ารักน่ารักอยู่
อ่าแล้ว
ชอบชอบความแสบแบบแฉบชอชิง เบฟผมว่ารู้สึกดูน่ารักดีครับอืมเห็นเวลาคนต่างชาติเขาเรียกกันแล้วก็รู้สึกน่ารักดีอยากลอง
เบฟหมูน้อยมหัศจรรย์นะใช่ไหมไม่ใช่
ไหนลองเรียกสิสมมติว่าอยู่ชั้นสองเฮียอยู่ชั้นสอง
เรียกว่า เบฟลงมานี่หน่อย
เคียวอ่ะ โอ้ เลิศนะ โอ้ติวเตอร์ดีมากวะ ปากคุณหนูจอมแสบคุณเฮียชีวิตจริง
ของกินเลยฮะของหวาน
จะดื้อครับ
เราต้องเงียบใส่ครับ
คนนี้รับมือยากครับจนถึงถึงวันนี้ผมก็ยังหาวิธีรับมือเขาไม่ได้ครับ
แกล้งครับ
มีข้อตกลงในการแบบทำโทษอะไรนิดๆหน่อยๆเช่นตีตูดอะไรก็ว่าไป
เออ เออ อ่ะ
เป็นคนแกล้งๆสมมติเห็นเดินมาเนียบๆใช่ไหมก็จะเดินไปดึง
ตีตูดว่ะ อุ้ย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 
ดึงนิดหนึ่ง
เราจะไม่ว่า
เฮ้ยยิมดึงอะไรอ่ะไม่ได
เขาเราจะไม่ไม่ไม่ไปว่าเขาให้คนอื่นได้ยินหรืออะไรเงี้ยเราก็จะแบบเงียบๆก่อนแล้วเราก็จะเตือนก่อนหนึ่งครั้งสองครั้งแล้วสักพักหนึ่งฮะเขาก็จะรู้ตัวของเขาเองเขาก็จะเดินมาหาบอกเป็นไรไหมมีอะไรหรือเปล่ามีอะไรก็จะมาเคลียร์กันก็จะดีกันครับเหมือนเดิม
้
ใครมีวิธีรับมือกับพี่คนนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผม
ไม่ต้องปราบนะฮะแค่นี้ก็โดนกำลาบนะครับ
ง่ายมากไม่ยากเลยและเร็วมากไม่กี่วินาทีวินาทีเดียวอ่ะพวกของหวานนี่มีอันนี้มาให้กินอันนี้น่ากินนะ
รู้ได้ไงตอนนั้นอาจจะไม่หิวก็ได้
อันนั้นแกล้งทำเป็นไม่หิวทำเป็นแบบฟอร์ม
อาจจะกำลังลดความอ้วนอยู
อัน่นั้นเฮียส่วนใหญ่
ไม่หิว ใช่
แต่ก็เป็นคนกินทุกอย่าง enjoy eating ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
อืมดื้อแบบว่าให้เฮีย
อ่า
ยอม
แล้วถ้าเฮียไม่ยอมอ่ะ
ก็จะดื้ออีก
ถ้าเฮียไม่ยอมอีก
ก็จะดื้ออีก
ต้องง้อเฮียสิ
อ้าวก็ก็ปราบเฮียไงก็ดื้อปราบไง
อ๋อดื้อปราบเฮีย
อืมเป็นวิธีที่แปลก
อะไรวะ
อือหือ
และตอนนี้ก็แปลก
ใช่
<laughs> ด้วยงง
แต่ก็งงเหมือนกัน Oh my gosh โอ้ดีมากโอ้ Oh my god สิ่งที่ประทับใจในคู่ของเรา
เป็นตัวเองนะครับร้องเพลงแล้วก็หัวไว
อืม อืม
passion
ประทับใจทุกอย่างเลยได้ไหมครับเฮียเก่งด้วยครับ
อืม
เก่งอันนี้เก่งจริงเอ้ยอย่าเพิ่ง
อ๋อขอบคุณ
เออ
อย่าเพิ่งไป
ความบ้าๆบอๆติงตองไปเรื่อยออกนอกโลกไป
นี่คือประทับใจใช่ไหม
ไปบน
เนี่ยนี่คือประทับใจ
ไม่ก็เป็นความน่ารักไงคือแบบชอบที่แบบ
อ๋อความน่ารัก
เออ
เป็นแบบนี้
มีความแปลกมีความไปเรื่อยก็
อืม
เราก็เล่นไปด้วยก็
โอเค
สนุกดีแบบนี้
เขาเป็นคนที่อบอุ่นข้างในเป็นคนที่ take care
อุ้ย อุ้ย
แล้วก็ดูเป็นคนที่ดูแลเราได้
อุ้ย
ถ้าเป็นสิ่งที่ประทับใจในตัวพี่แม็กน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความใส่ใจแล้วกันครับผม
อยากโดนดูแลซะเลยจ้ะ
แล้วก็ความที่แบบพี่แม็กเขามีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่านัด
คือนัทเป็นคนที่ไม่เคยปฏิเสธที่ใครๆมาขอความช่วยเหลือนัทหรือว่ามาขอยืมอะไรหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะนัทจะได้หมดได้ครับได้ได้จะช่วยเหลือไหมมีอะไรให้นัทช่วยไหมนัทช่วยไหมอยากให้นัทช่วยไหมแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือเขาจะมีความขี้เล่นในจังหวะที่เรานึกไม่ถึงอะฮะในจังหวะที่แบบไม่คิดว่าเขาจะเล่นเขาก็จะเล่นออกมาสงสัยอยู่กับผมเยอะเกิน แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือน่ารักมากครับ
ก็คือตั้งแต่วันแรกที่นัดมาเป็น partner กับพี่แม็กครับผมจนถึงวันนี้แบบใส่ใจนัดยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นเหมือนเดิมครับผม แล้วก็เวลามีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคอยให้คำปรึกษานัดได้ครับ เป็นแบบที่ปรึกษาที่ดีของน้องครับผม
ถ้าดูจากภายนอกอาจจะเป็นแบบหยิ่งๆนิ่งๆแต่ภายในเขาเป็นคนที่ค่อนข้างอบอุ่นแต่บางทีก็มีงอนๆบ้าง
เออ
ตั้งแต่รู้จักเฮียมารู้สึกว่าแทบไม่มีอะไรที่ไม่โอเคเลยอ่ะรู้สึกว่าเรา
เออ
happy มากๆที่ได้อยู่กับเฮียเฮียเก่งจริงๆเฮียทำงานเฮียทำงานเก่งมาก
ไม่ไม่เก่งเพิ่งทำงานไม่นานเลยไม่เก่ง
เก่งทั้งเรื่องแสดงเรื่องการพูดหรือว่าเรื่องถ่ายรูปคือผมว่าเฮีย taste ดีมากๆครับผมก็อยากทำได้แบบเฮียบ้างอืมก็ต้องฝึกอีกเยอะเลยแล้วก็ต้องให้เฮียช่วยสอนเยอะๆด้วย
เพราะน้องเป็นคนร้องเพลงเพราะแล้วก็ไม่ใช่แค่ภาษาไทยอะ
อืม
เพราะจริง
ภาษาจีนน้องก็ร้องชัดภาษาอื่นน้องก็ร้องชัดเพราะว่าเป็นคนชอบร้องเพลงปกติเขาจะแบบชอบทำทำเพลงอะไรเงี้ยบ่อย
เกาหลีก็ร้องชัดใช่
อืม
ใช่ไม่ว่าอยู่ที่ไหน
ใช่แล้วเฮียก็จะมาแอบฟัง
ไม่
ไม่ได้แอบไดีน
เขาอยู่ด้วยกันตลอด
<laughs> ได้ยินได้ยินแล้วก็ทำแล้วเฮียก็บอกว่า
โอ้ย เขาอวดอะ
ร้องออกมาเลย
อืม
อืม
อุ้ยหล่ออ่ะ โอ้ยพี่แม็กน่ารัก โอ้ยคนเดียวก็ดี โอ้ยติวเตอร์โอ้ยยิ้ม แก้มยิ้มน่าหยิกมาก <laughs> ตอมอรีแอค ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ cast ทั้งสองตัวนะครับผมเป็นยังไงบ้างตอมอรู้สึกว่าเออสนุกดีนะครับผมได้เห็นน้องๆในมุมมองใหม่ๆนะครับผมก็หวังว่าทุกคนที่รักน้องๆแล้วก็จะรักน้องๆไปนานๆนะครับผมหรือใครที่เพิ่งมาโดนตกนะครับและดูคลิปตอมอเพื่อยืนยันว่าเด็กๆเนี่ยน่ารักบอกได้เลยว่าคุณมาถูกทางแล้วขอให้คุณเสพต่อไปไม่ว่าจะเป็นคลิปตอมอหรือว่าคลิปทาง Official นะครับผมเสพเยอะๆแล้วคุณจะติดใจนะครับผมบอกเลยนะจ๊ะ เป็นไงบ้างทุกคนสนุกไหมถ้าสนุกนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ตอมอด้วยนะครับผมและอย่าลืมทุกวันอาทิตย์สามทุ่มตรงนะครับผมเรามีนัดกันกับตอมอ React Live X นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะครับผมอย่าลืมมาเจอกันนะครับผมวันนี้ตอมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วอันยอง